พณท่านนายเอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส กรุงปารีส ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์ และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็น และความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศ และประชาชนชาวฝรั่งเศส นับเป็นนิมิตหมายอันดีที่ประเทศของเราทั้งสอง ได้ผูกมิตรสร้างความสัมพันธ์มานานนับกว่า สี่ร้อย ปี เป็นประวัติแห่งมิตรภาพและไมตรีจิตที่ใกล้ชิด รวมทั้งการผ่านพ้นอุปสรรคการทดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต เช่นเดียวกันกับการเยือนของท่าน เพื่อร่วมการประชุมสุดยอดเอเปกเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ได้สร้างความประทับใจให้กับประชาชนคนไทย และการเข้าเฝ้าหารือของท่านกับข้าพเจ้าในโอกาสนั้น ก็ได้อย่างประโยชน์ต่อความร่วมมือ เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราทั้งสองเป็นอย่างมากข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเช่นนี้ จะส่งผลให้ความร่วมมือระหว่างกันรุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว เป็นพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ไทยฝรั่งเศส ซึ่งจะเพิ่มพูนประโยชน์สุขให้กับประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว